การคุยกับหัวหน้านี่ มีหลายมิติจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะเวลาที่เราอาจจะคิดไม่เหมือนท่าน หรือว่าตอนที่อยากจะขออะไรเพิ่มไม่ว่าจะเป็นคนหรือแบบทรัพยากรอื่น ๆ นะคะ วันนี้เราก็เลยมีข้อมูลน่าสนใจจากหลายที่เลยทั้ง JobsDB hix.asia istrong.com แล้วก็ infinify.com ค่ะ จะมาช่วยกันเจาะลึกดูว่า เอ๊ะ มีเทคนิคอะไรบ้างที่จะสื่อสารให้ได้ผลดี โดยที่ความสัมพันธ์ก็ยังโอเคอยู่
ใช่เลยครับ คือแหล่งข้อมูลพวกนี้เนี่ย ให้มุมมองที่ดีมากเลย ไม่ใช่แค่บอกว่าพูดอะไร แต่แบบลงรายละเอียดไปถึงการเตรียมตัว จังหวะเวลา หรือว่าการใช้เหตุผลมาสนับสนุน ซึ่งอันนี้แหละครับคือหัวใจเลยในการสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็ ความเข้าใจกันจริง ๆ ครับ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องคลาสสิกแต่ก็ยังยากอยู่เสมอนะคะ คือการแสดงความเห็นต่าง หลายคนน่าจะเคยเจอแบบอึดอัดไม่อยากขัดหัวหน้า แต่ข้อมูลจาก JobsDB เขาชี้ว่า การเลือกจังหวะกับสถานที่ที่เป็นส่วนตัวเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะคะ ดีกว่าไปพูดแย้งกลางวงประชุมอะไรแบบนั้น
ถูกต้องครับ ประเด็นสำคัญเลยคือต้องแยกให้ออกระหว่างประเด็นกับตัวบุคคล ต้องชัดเจนว่าเราคุยเรื่องงานกันนะ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แล้วก็มีเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจคือ เริ่มจากการยอมรับมุมมองหัวหน้าก่อน ในส่วนที่เราเห็นด้วยจริง ๆ นะครับ แล้วค่อยๆ เสนอมุมที่ต่างออกไป พร้อมกับข้อมูลหรือเหตุผลที่มันจับต้องได้ ไม่ใช่อารมณ์เข้ามาเกี่ยว อันนี้ช่วยเปิดใจได้เยอะเลยครับ
จริงค่ะ เหมือนกับเราบอกว่า อ๋อ หนูเข้าใจมุมมองนี้นะคะ แต่ว่ามันมีอีกมุมหนึ่งที่อยากให้ลองพิจารณาดูค่ะ แล้วที่ JobsDB เขาเน้นเหมือนกัน คือไม่ใช่แค่แย้งอย่างเดียว แต่ต้องมีทางออกหรือข้อเสนอแนะไปด้วย มันทำให้เราดูเปลี่ยนไปนะคะ จากคนที่แบบดูขัดแย้งกลายเป็นคนที่ช่วยคิดแก้ปัญหา ดูสร้างสรรค์กว่าเยอะเลย
อืม ครับ แล้วก็การสื่อสารมันต้องสองทางนะครับ ไม่ใช่เราพูดอย่างเดียว การให้การรับ feedback เนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน hrx.asia เขาชี้ว่าแม้แต่กับหัวหน้าเนี่ยลูกน้องก็ให้ feedback ได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้ศิลปะหน่อย คือเน้นไปที่พฤติกรรมหรือผลกระทบต่องาน ไม่ใช่ไปตัดสินตัวเขา
อ๋อค่ะ การใช้ I statement ที่เขาแนะนำก็น่าสนใจนะคะ เช่น แทนที่จะบอกว่าทำไมต้องประชุมเช้าขนาดนี้คะ ก็อาจจะลองเปลี่ยนเป็นหนูรู้สึกว่าพอประชุมเช้ามากๆทำให้เตรียมข้อมูลได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ค่ะ แล้วก็อาจจะลองเสนอทางแก้ดู เช่น ขยับเวลาสักหน่อยได้ไหมคะ หรือขอกำหนดการล่วงหน้านานขึ้นอะไรแบบนี้ มันดูเป็นการช่วยกันหาทางออกมากกว่าตำหนินะคะ
ใช่ครับ ใช่ ดูร่วมมือกันดีกว่า
แล้วถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องเห็นต่างล่ะคะ แต่เป็นเรื่องที่เราอยากได้บ้าง เช่น อยากขอคนเพิ่ม อยากขยายทีม หรือของงบประมาณเพิ่ม แหล่งข้อมูลจาก istrong.co กับ infinify.com เขามีมุมมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ หัวใจสำคัญเลยนะ คือต้องตอบให้ได้ว่าทำไม ทำไมสิ่งที่เราขอเนี่ยมันจำเป็น แล้วมันจะไปช่วยเป้าหมายใหญ่ของทีมหรือขององค์กรได้ยังไง ไม่ใช่แค่บอกว่า เอออยากได้แต่ต้องทำให้เขาเห็นภาพตาม ว่าถ้าได้อันนี้มาแล้ว ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นมันจะเป็นแบบไหน
อ๋อค่ะ การเตรียมข้อมูลไปสนับสนุนนี่สำคัญมากเลยใช่ไหมคะ อย่างเรื่อง ROI หรือผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้ที่พูดกันบ่อยๆ แต่จริง ๆ บางทีผลตอบแทนมันอาจจะไม่ใช่ตัวเงินเป๊ะๆ จะได้มั้งคะ อาจจะเป็นเรื่องลดเวลาทำงาน ลดความผิดพลาด หรือเพิ่มกำลังใจทีม ซึ่งเราก็ควรจะหาทางนำเสนอให้มันชัดเจนขึ้น
ใช่เลยครับ ความชัดเจนของแผนว่าจะเอาไปทำอะไร แล้วก็การชี้ให้เห็นประโยชน์ร่วมกันนี่แหละครับ คือกุญแจเลย มันสร้างความไว้วางใจว่า เออ เราคิดมาดีแล้วจริง ๆ นะ
อืม ค่ะ มีอีกสถานการณ์หนึ่งที่ยากไม่แพ้กันเลยค่ะ คือตอนที่เราต้องปฏิเสธงานที่ได้รับมอบหมาย อาจจะเพราะงานล้นมือจริง ๆ หรือมีโปรเจกต์อื่นที่สำคัญกว่ารออยู่ การปฏิเสธนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ JobsDB เขามีแนวทางยังไงบ้างคะ
ครับ การปฏิเสธอย่างมืออาชีพนี่ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แต่ว่าต้องสื่อสารให้ดี คือชี้แจงเหตุผลไปตรงๆ แต่สุภาพหน่อย เช่น แสดงให้เห็นว่างานในมือตอนนี้มันเยอะแค่ไหน หรืออธิบายลำดับความสำคัญที่เราเคยตกลงกันไว้ก่อนหน้า แต่สิ่งที่สำคัญมากๆ คือ ไม่ใช่แค่ปฏิเสธแล้วจบนะครับ ควรเสนอทางออกที่เป็นไปได้ด้วย
อ๋อค่ะ เช่น อาจจะลองเสนอว่า ตอนนี้หนูดูแลโปรเจกต์ A กับ B อยู่ ซึ่งสำคัญมากเลยค่ะ ถ้าจะรับงาน C เพิ่ม อาจจะต้องขอปรับลดขอบเขตงานเดิม หรือเลื่อน deadline งานอื่น หรือพอจะมีใครช่วยแบ่งเบาได้บ้างไหมคะ อะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ แบบนั้นเลย เป็นการแสดงความรับผิดชอบ แล้วก็เหมือนช่วยหัวหน้าหาทางแก้ปัญหาไปด้วย ถึงแม้เราจะปฏิเสธงานนั้นไป แต่ก็ยังรักษาทัศนคติที่ดี ที่พร้อมจะช่วยทีมอยู่เสมอครับ
ฟังดูแล้วไม่ว่าจะเป็นการเห็นต่าง การให้ feedback การขอทรัพยากร หรือแม้แต่การปฏิเสธ หัวใจสำคัญดูเหมือนจะอยู่ที่การเตรียมตัว ความชัดเจนในการสื่อสาร การมองไปที่เป้าหมายเดียวกัน แล้วก็การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้นะคะ
ใช่เลยครับ ทั้งหมดเนี้ยต้องอาศัยทั้งทักษะและก็การฝึกฝนด้วย แล้วก็ขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อดูนะครับว่า คือนอกเหนือจากเทคนิคที่เราคุยกันวันนี้แล้วเนี่ย การที่เราใช้เวลาทำความเข้าใจสไตล์การสื่อสารเฉพาะตัวของหัวหน้า รวมถึงสิ่งที่หัวหน้าให้ความสำคัญเป็นพิเศษเนี่ย มันจะช่วยให้เราปรับวิธีการพูดคุยของเราให้เข้าถึง และก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ในแต่ละสถานการณ์ที่ต่างกันไปได้ยังไงบ้างครับ